สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งตรงกับวันที่ 2 กันยายน 2566 ความว่า พณท่านในหวอวันเถือง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จ และมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ต่างมีความสัมพันธ์และความร่วมมืออันมั่นคงระหว่างกันมายาวนาน ภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง ในฐานะหุ้นส่วนและมิตรที่ใกล้ชิด ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่ายังมีโอกาสอีกมากที่ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นในกิจการทุกด้าน โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และความร่วมมือทางวิชาการ ทั้งในระดับทวิภาคี และภายใต้กรอบการดำเนินงานของอาเซียน ความร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงจะก่อให้เกิดประโยชน์สุข และความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศเท่านั้น หากยังสร้างความผาสุกและความมั่นคงแก่ภูมิภาคของเราในภายภาคหน้าอีกด้วย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว